เจ้าลู่ซือ เป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่มีความพยายามมากกับการผลักดันตัวเอง ที่จะขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ในวันนี้ ถึงแม้เส้นทางและอุปสรรคมากมาย แต่เจ้าลู่ซือก็ผ่านมันมาจนได้ และทำให้ทุกคนได้เห็นว่าความพยายามพากเพียรของเธอนั้น สามารถพาเธอมาถึงจุดหมายปลายฝันได้สำเร็จ กับผลงานการแสดงมากมายนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นดาราจักรรักลำนำใจ ที่เรียกได้ว่าผลงานชิ้นโบแดงเลยก็ว่าได้ ที่ทุกคนหลงรักในตัวสาวน้อยคนนี้ เธอทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ เพื่อให้งานของเธอนั้นออกมาดีที่สุด และถือว่าเป็นนางเอกอีกหนึ่งคนที่มีผลงานมากมายนับไม่ถ้วน จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่จะมีคนพูดถึงว่าเจ้าลู่ซือนั้นมีแฟนหรือยัง แต่อย่างไรก็ตาม ก็ถือว่าเป็นนางเอกที่เก่งและแสดงได้สุดยอดมากๆ อีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ